สวัสดีฮะวันนี้เราอยู่ที่บริเวณหาดกะตะฮะ ซึ่งเรามาเซิร์ฟกันนะฮะ แต่ว่าการเซิร์ฟเนี่ยการเป็นนักเซิร์ฟเนี่ยภาระของนักเซิร์ฟอย่างหนึ่งเลยนะคือต้องเสียค่าเช่าบอร์ดตกวันละหกร้อยบาทเนาะ เรื่องอาหารการกินหน้าหาดมันก็ราคาค่อนข้างสูงนะ เมื่อวานเรากินอาหารกันไปตกมื้อละประมาณห้าร้อยบาท ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทเฉลี่ยที่หกร้อยบาทโดยประมาณนั้น นะฮะ เราก็เลยพยายามทำให้มันถูกลงฮะโดยการเช่ามอไซค์วันละสองร้อยห้าสิบ เพื่อรับประทานอาหารที่มันราคาถูกลงคือมากินนอนที่ไม่ใช่หน้าหาดและตอนนี้เราอยู่ที่ ทองแก้วข้าวแกง เมืองลุงครับผม จะบอกให้ว่ามากินตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานจ่ายไปเท่าไหร่นะ ร้อยเจ็ดสิบห้า สี่เท่าอะถูกลงสี่เท่าอะ อาหารมื้อนึงครับ ชิมกันเลยดีกว่า ชิมกันเลยดีกว่า มีปลามาตัวหนึ่ง อันนี้คือ แกงเป็ด เมนูมหามงคลสำหรับการ ลงเล่นเซิร์ฟนะฮะ เดี๋ยวเราต้องพาย ต้องพายเยอะไง พายผิวน้ำเยอะไง
เราเลยกิน
แล้วเราเลยกินเนื้อเป็ดไง สี
ได้เหรอ
แล้วเดี๋ยวพอเวลาคลื่นแรงๆเราต้องทำอะไร ดักไดไง เราต้องกินเนื้อเป็ดไว้เพื่อดักได สู้กับคลื่นหมูแดดเดียว เวลา เวลาอยู่กลางแดดเนี่ยจะได้ทำอะไรก็ได้ง่ายๆหมูหมู
กินซี่โครงเราหน่อย
อ๋อ
เมื่อวานเราไป
อันนี้เพราะอะไร อ๋อ บำรุงตรงนี้กระดูกอ่อนตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
เวลาพายอย่างงี้ กระดูกตรงนี้จะได้ไม่ไม่เจ็บมาก โอ้โหนี่ล้ำลึก
ล้ำนะ
กินไข่ปลาฮะ
นึกด้วย
เราจะได้มีแอตติจูดเหมือนกำเนิดในท้องกันเลย
วิกาดูหลัง มีปลาเป็นเพื่อน
ดูหลำจงมา อ้าไข่ดาวไข่ดาวกินเพื่อที่จะให้ เรา กิน กินปลากินปลา จะได้ฉลาดจบ อ๋อ ที่เห็นนี่คือ
ความ
ไม่ได้เผ็ดลิ้นนะ
ความเผ็ดร้อน
ความเผ็ดร้อนความแบบอาหารใต้อร่อยดีผมเป็นคนไม่กินเผ็ด แต่กินได้ เยี่ยมไปเลยแต่ก็อย่าไปกลัวว่าจะไม่ถึงเครื่องนะ สำหรับคนที่ กินอาหารแบบว่า กินอาหารใต้ ไม่งั้นทรมานลิ้น อันนี้ไม่ทรมานลิ้นนะจ๊ะ บ้าสุด
อืม
กินข้าวคลุกกับน้ำแกงอยู่หลายคำมากเนี่ย
จริงด้วยเหมือนกัน
ถ้าไม่เป็นการเสียมารยาทจะพาเปิดหม้อดูอย่างนี้นะ เอาเป็นว่าตอนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะมี โอ้ย สิบห้าอย่างได้ไหม สิบอย่างได้ไหม
เกิน
เกิน ใช่เกิน
ร้อยห้าสิบห้าบาท
แล้วเนี่ย
ปลาตวงด้วยใช่ไหม
ครับ ร้อยห้าสิบห้าครับ
ค่ะ
ปลาตัวเท่าไหร่ครับ
ปลาตัวยี่สิบห้าบาท
ร้อยยี่สิบห้าบาท
ถูกมาก
อะไรที่ได้มาถูกก็จะขายแบบ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับโห ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ยี่สิบห้าบาท
ปลาตัวยี่สิบห้าบาท
อะไรบ้างเนี่ย
ไปหาที่ไหน เอาละ ในเมื่อต้องจ่ายค่าเช่าบอร์ดแล้วที่เหลือก็ จ่ายให้มันถูกๆลงมา ลงทะเลก่อนนะ ว่าเราได้พลังจากเป็ดไปในการดักได้ ในการแหวกว่ายจากปลาไข่ปลาทำให้เรามีจิตวิญญาณแห่งท้องทะเล ซี่โครงหมูทำให้เราไม่เจ็บในวันนี้ หนูแดดเดียวทำให้เรา เด็ดเดี่ยวอยู่กลางแดด เอ้เมื่อกี้ไม่ไม่เหมือนเดิมนี่หว่า
ไม่ใช่นะ
ไม่เหมือนเดิมนี่หว่านี่อ๋อเวลาอยู่กลางแดดเราก็ทำอะไรได้ง่ายดายเป็นเรื่องหมูหมูนี่ ไป
ออกนะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ